เสียงดังไหมแควก ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะคะแสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล Welcome to Thailand ว้าว ก็เอามาโชว์ใกล้ๆให้หน่อย เอาให้ดูใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ สวยเลย นี่ ถ่ายยังไงให้ได้สวย ผู้ว่าอันนี้ก็ถ่ายอันนู้นก็ถ่ายเอา นี่ค่ะ I am your big fan ขอบคุณค่ะ Thank you very much นี่ค่ะ ภูนั้นไม่สวยแต่ภูนี้สวยมาก <laughs> Beautiful King Food King Food Thailand ราชาแห่งผลไม้ไทยอะเนาะ King Food Thailand วะ
ใช่
สะกดตรงตัวมากๆ ใจเย็นนี่ ว้าว Beautiful ว้าว
เนี่ยเนี่ย อันนี้ทุเรียนเก่าแล้วเนี่ย
ยังไงก็
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะ บอกไปเรื่อยๆละ ปูนเปลือก วันนี้ค่อนข้างชำนาญนิดนึง ไม่ยุ่งยากเหมือนเมื่อคืนนะ เมื่อคืนนี้ โอ้ ฉีกละ อุ้ย อุ้ย โชว์ก่อน ว้าว beautiful สวยงามอีกแล้ว โชว์ดีๆป่ะ สวยจังเลย ภูนี้สวยมาก ดีถ่ายรูปก่อน รีบเอาออกมาเนาะ
นี่นะ
<laughs> เอ้ย แม่จะถ่ายรูปก่อน นี่ค่ะ เหลืองสวยมากอะ่ะ สวยงามมาก อันนี้มีหลายอันนะคะ เดี๋ยวให้ไว้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายวีดีโอก่อน ไลฟ์ก็ไลฟ์วีโอก็ถ่ายเอา สองมือเลยนะคะ สามารถมาก แอดมินสามารถมาก ถ่ายตรงนี้ด้วย มีกล้องสองกล้องเลย สวยงาม ว้าว มือสั่นอีกต่างหาก สวยไหม น่าจะใส่จาน โอ้โห นี่แก
จริงๆมันต้องกินลูกนี้นะมันหวานเนี่ย
เอา ก็ ก็บอกให้ปอกทีเดียวไงคะ ไม่ปอกไงเห็นไหม ขอบคุณนะคะ thank you thank you thank you นี่สวยมากเลย นี่ ภูนี้ใหญ่มาก นี่ยายเขากินได้เขาชอบ ประมาณนี้นิ่มนิ่มนิดนึง กรอบนอกนุ่มในนะคะ หนึ่งลูก ก็คุ้มอยู่นะถ้าซื้ออะนะ
อืม
กิโลละเท่าไหร่ไม่รู้
ร้อยหนึ่ง
กิโลละเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่งมันลดราคามาแล้วก็ก่อนร้อยห้าสิบ
โอ้กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ one hundred ลูกนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
โอ้โห